มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็น สามแล้วก่อนบ่ายเกมของเรา
แล้วก็น้ำว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็
ทำไมคุณเป็นอะไรครับคุณหนู
เหม็นชุดฮะ 3 วัน
พวกเราหรือ
3 คืนไม่ได้เปลี่ยนเลย
รายการเรานี่ไม่เน้นเรื่องเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าของพิธีกรเราเน้นของรางวัลให้ผู้แข่งขันเกมโดยเฉพาะ
ลักษณะเขาจะไม่ได้แล้วล่ะฮะ
ทำไมครับ
ก็กุ้งแห้งเป็นโหลทาย
พิธีกรนะฮะ
แคะเล็บขบ
ครับ
3 วันเหม็นกันจริงไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
คนอื่นคงไม่เท่าไหร่คุณยายกับคุณพยาบาลคงจะเน่าในแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่เป็นไรลูกยายกินยากันบูดมาแล้วลูกไม่น่า
คนไม่ใช่แพะแก่มากินยากันบูดได้
แกกินอะไรทั้งวันฉันอยาก
อร่อย
ถึงไม่หิวเคี้ยวทั้งวัน
จะเคี้ยวบ้างไหมล่ะ
เอ้ย
คุณยายเคี้ยวหมากเหรอครับ
เคี้ยวลิ้นลูก
แล้ว คุณคอนวอยครับไม่ทราบว่าเพื่อนคุณเสียชีวิตด้วยเรื่องอะไรครับ
ไหนฮะ อ๋อยังไม่บอกผลนะ
อ๋อ
เกมแข่งขันของเราในรอบนี้วันที่3นี่เริ่มเข้มข้น
ดีดีง่ายขึ้น
แล้วเราขอพูดยืนยันไปทางบ้านได้เลยนะครับว่าเกมของเราไม่ได้จำใครมาแล้วก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครคิดเอง
คิดจากมันสมองของทีมงานเราเองล้วนๆเลยนะครับรับรองได้ว่าดูเกมเราแล้วไม่เหมือนกับคนอื่นแน่นอน
ไม่
ไอ้กุ้งแห้งป่นน่าเหรอ
เราคิดเองฮะ
ผมว่าคงไม่มีใครเขาคิดเล่นหรอกครับ
แล้วเกมนี้ยิ่งง่ายใหญ่ผมจะบอกพวกคุณให้ถ้าคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะขอโทษนะจะ อะไรเรายาย
ซ้อมแข่งขันด้วย
เอ้ยแม่
ยายแข่งเกมครับไม่ได้แข่งไก่ฮะ
นี่ถ้าเราได้
ต้องมาจับ
แจ็คพอตแล้วเราอยู่บ้านหลังเดียวกันเลยนะ
แหม นี่ยายคนเนี้ยผู้ชายจับไม่ได้
ทำไม
ถือตัวหรือว่ากลัวน้ำเหลืองร่วงฮะ
ดีสมน้ำหน้า
เธอนั่นแหละ
ว่าเรา
จะเป็นเกมทายภาพปริศนา
อ๋อ
อีกคนแรกจะเป็นผู้ได้เห็นภาพ
ได้
แล้วใช้คำพูดไม่ได้จะใช้กิริยา
ถ้าเห็นภาพปริศนาได้รู้เลยปริศนากับฉันสนิทกัน
ไม่ใช่ปริศนาวงศิริ
มา
เอ๊ะยายนี่เขาอยู่อ่างทองใช่ไหมฮะ
ยาย
ใช่ฮะ
อำเภอดีใจหรอก
อำเภออะไรนะ
อำเภอชัยโย
ก็ดีใจก็ต้องชัยโยหรอก
โอ้โหยาย เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้
ดีผมขัดเป็นนะเนี่ยไม่งั้นแย่เลยอดีตเคยเป็นตัวปูเลยรู้ล็อก
เหรอฮะ
ฮะ ทุกคนพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทางด้านนี้เลยครับผู้แข่งขันเกม
พร้อมไหมครับพร้อมเชิญเลยครับพร้อมค่ะเชิญครับ
เชิญยืนเรียงแถวหน้ากระดานเลยครับ
เชิญครับหนูน้อยเชิญฮะเชิญทางนู้นครับ
เอ้ยคุณเป็นพิธีกรมารังแกผู้แข่งขันได้ไงไอ้นี่ก็ชอบทำให้
ผมเชิญผู้แข่งขัน
ขอเชิญคุณยายทางนี้ทั้งสามคนหันหน้าไปทางนู้นนะครับ
เขาแกล้ง
มีคุณยายคนเดียวหันมาทางนี้นะครับ คุณยายจะเป็นคนแรกที่จะได้ดูภาพปริศนาเมื่อคุณยายดูภาพจากผมปุ๊บคุณยายจะสะกิดคนต่อไปให้หันมาแล้วคุณยายจะบอกใบ้กิริยาเขา
ทีแรกคุณยายหันตรงนี้เวลาพี่น้อยก็บอกว่าให้หันทางนี้คุณยายก็หันทางนี้ฮะ เข้าใจไหมครับอ๋อไม่เข้าใจอะฮะ
พอจะเข้าใจแล้วค่ะ
ยอดนะอันนี้เขาเป็นแผนโบราณเก่าเหรอ
เขาพยาบาลไง
อ๋อ
เอาตาย เดี๋ยวประธานโทษฮะถอดวิกแล้วเหมือนลูกวัวออกใหม่เลย
เอกร้อย
ใครดับไฟ นี่เดี๋ยวให้มุกหนึ่งพอหนูเอาวิกปิดหน้าแล้ว
ขำเลยนะ
พี่ร้องใครดับไฟแล้วฮาตึง เอาพูด
อุ้ยใครดับไฟ เหมือนบอกฮา
อะไร
โกะเดี๋ยวแก้แค้นให้นะไม่ขำเหรอ
ไม่ขำพี่
ยืนไว้อะไรยืนไว้อะไร2 นาที
เอาพอไหมครับเพราะรอบนี้เป็นรอบสำคัญนะครับเป็นรอบสำคัญที่คุณจะได้เอาคุณไปพิธีกรเจอเข้าที่
ไม่พี่เด๋ออ๋อพี่เด๋อใครเล่นไม่ขำต้องยืนไว้อะไร
ยืนไว้อะไร2นาทีแล้วฝังมุกเลย
เอาละครับ
มันต้องฝังมุกฝังเดี๋ยวมันมาเพ่นพ่าน
เอาอะไรมาถวายครับ
เยอะ
เอาทุกคนหันหน้าไปทางนู้นนะครับแล้วจะให้คุณยายได้ดูภาพเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูก่อนนะครับว่าภาพนี้เป็นอะไรนะฮะ
ก็มึงสนใจใช่ไหม ลูกกระต่ายถั่วแล้ว ทำเอง
คุณยายดู นะฮะ เอาละครับ
ลักษณะเขาฉลาดนะฮะคนนั้น
อย่าพูดนะครับห้ามใช้เสียง
ฮะ อ๋อทาง อะไรเดียว อ๋อทำท่า อ๋ออ๋อ
อ๋อขุดหอยโข่ง
อย่า
เฮ้ยขออีกทีขออีกทีลืม
อนุญาตไหมคะ
ได้ เหลือเวลาครึ่งวิครับ
โอ้โห เออรู้แล้วโอ้ย
หมดเวลานะครับหมดเวลาคราวนี้จะให้ทายนะครับเริ่มจากเด็กชายโก้ก่อนคิดว่าเป็นอะไรครับ
เขาก็ เป็นแอ่งน้ำแล้วเขาก็ มาขุดหาปู
เดี๋ยวประธานโทษยายเป็นผู้รักษาประตูเหรอฮะ
ไม่ใช่นะครับคุณคอนวอยแล้วครับอะไรครับคิดว่าเป็นอะไร
ทางขาทางขา
ทางขา
ทางขาแล้วก็
หาปู
ทางขาแล้วก็ ขุดดิน
ขุดหาอะไรครับ
ขุดดินไง หาน้ำมันพืชมรกตไง
อ๋อเขาไปฝังไว้คู่กับปูใช่ไหมล่ะ
เกิดจากมึงคนเดียวใช่ไหมไอ้โกะ
คุณพยาบาลครับ
ถาดค่าถาดอุ้ยตายตอบน่าเสียดายชุด
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับภาพของเราจริงคือขนมตุ๊บตับ
โอ้โหใครจะไปตายถูกเนี่ย
ตับอ่ะ
รอบ
ง่ายไปยังไง
ข้อนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนเอ้าสลับครับสลับ
แกทำตุ๊บทำตับ
ลักษณะทองในเกมของเราคงจะอยู่คู่กับเราตลอด
กลับครับ กลับก็มาอยู่หัวแถวนะครับ
กลับบ้านนะ
ฉันอยู่ตรงไหนครับ
หันหลังครับเวลาของเราจำกัดนะครับเวลาจำกัดนะครับ
ครับ
ฮะเอาละครับภาพต่อไปนะครับ เข้าใจไหมครับ เอาละครับเชิญครับ
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
ฮะ อ๋อ เท่าหัวลิง
ทายว่าเท่าหัวลิงคุณแล้วครับ เอาเลยครับเหลือเวลา
เท่าหัวปู
คุณแล้วครับ
เดี๋ยวจะทุ่มเลยดิ
เด็กเลี้ยงแกะ
จริงๆแล้วคือปลาวาฬตัวเมียเล่นน้ำนะครับ
แกก็ทำท่าวานนี่จะไม่ซื้ออะไรก็ได้
ถ้าอย่างนี้ก็ปลาแล้ว
ไม่มีใครถูกนะครับเอาต่อไปสลับคู่ครับสลับคู่
ใบ้ยังไง
เนี่ยทำอย่างเงี้ยก็รู้แล้วนะ
หันหน้าไปคุณทางนี้ครับ
โอ้อันนี้มั่วมาก
ง่ายมาก
คุณอย่าพูดครับเดี๋ยวพูดแข่งขันเกมตกใจเวลาหมดแล้ว
มันง่ายใช่ไหม
ครับง่ายที่สุด
เขายังโกะ
เอาละครับเวลาหมดครับคุณพยาบาลทายเลยครับ
หอมดอกลำดวนค่ะ
หอมดอกลำดวนคุณยายครับ
สารฉลอมค่ะ
เด็กชายโกะ
กำลัง เล่นของเล่น
เล่นของเล่น
ตอบได้ผู้ใหญ่มากเลยนะฮะ
คำตอบของเราจริงๆคือพยาธิใบไม้ 3,000 ตัวพันกันครับ
ก็บอกแล้วไงก็บอกนี่ไงนี่
ก็แกทำอย่างเงี้ย
อ้าวก็3,000อ่ะพันหรือเปล่า 3,000
รอบนี้ไม่มีใครถูกนะครับเอาสลับครับสลับที่ครับ
ก็3,000ไปญาติหรือเปล่า โอ้โห
สิ
ทำไมต้องขวางทางด้วยล่ะ
เอาเลยครับหันหลังครับเอาคำสุดท้ายนะครับดูใครจะได้เข้ารอบนี้นะครับ หมดเวลาครับใบ้คนต่อไปแล้วครับ เอาละครับหมดเวลาเอาคุณจะทายว่าอะไรครับ
ผมขอทายว่า
ทางนี้
ทางนี้สิคะ
ทางไหนฮะ
ถามอีฉันค่ะ
คุณยาย
ขอทายว่า ไปลงเรือท่องเที่ยวแล้วก็ ไปเรือล่มค่ะแล้วก็มีคนช่วยขึ้นมา
นี่ไอ้โก้มันทำนิดเดียวเอง ทำนิดเดียวแก
แล้วก็มานอนหนาวบนกระท่อม
อ้าวไม่ถูกนะครับคุณโก้ครับ
รักพ่อแม่
นี่
แค่นี้
ถูก
ผิดครับ คุณคอนวอย
มรกตปิดอก
คำตอบ
ถูกครับ
ผิด
ถูกพิธีกรตบฮะ
ไม่ไอ้นี่ก็มันบอกผม
แหมรักมรกต
คำตอบจริงๆคือรักพี่ต้องหนีพ่อนะครับ
เกือบแล้วเห็นไหมรักถูกรักคำหนึ่ง
รอบนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนเลยเดี๋ยวเราจะพักชมโฆษณาสวยๆแล้วมาดูว่าทั้ง4ท่านใครจะได้รับ ของรางวัลรถเบนซ์รุ่นนิวไอ1คันนะครับสักครู่นะครับ มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถว เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับเป็นวันที่3ของก่อนบ่ายเกมของเราตอนนี้คะแนนทุกคนกำลังสูสีกันมากเพราะว่ายังไม่มีใครได้คะแนนเลย
ยังไม่ได้เลยยังมาว่าสูสี
เราจะให้ท่านรู้จักคำพังเพยไหมเราเป็นคนไทยต้องรู้จักคำพัง้เพย
โอ ยแหมถนัด
คำพังเพยสมมติมีคำอยู่ว่า ช้าง
แล้วให้ต่อใช่ไหมครับ
แล้วก็คุณก็ต่อสมมติช้าง
ตามช้าง
อย่า ตามช้าง
อย่าขี้ตามช้างเพราะว่าช้างคือก้อนใหญ่
คือคนโบราณเขาได้เปรียบเปรยเอาไว้
ครับ
อ้าวยกตัวอย่างง่ายๆ
อยู่โรงพยาบาลตัวเองเล่นกับศพประจำเลยนะ
นับ1 ถึง 3ใครเอา ก่อนจะได้ตอบก่อนนะครับ1 2 3อ้าวเด็กชายโกะนะครับ
เนี่ย ผมว่าไม่น่าให้เขาตอบนะฮะเพราะเขาเคี่ยวเหลือเกินครับเขาเอามือทำนี้เรื่องเนี้ย
ทำไมครับ
ไม่โดนพื้น
ไม่มีใครเห็นอะ
เด็กฉลาดนะครับเป็นคำแรกนะครับเด็กชายโกะ
เดี๋ยว
ของยาย
เดี๋ยวกระทายหมาก
กระท้ายมา
ประสบอุบัติเหตุ
นะ อ้าวตั้งใจนะครับข้อนี้
ครับ
70,000 คะแนนคุณมีโอกาสได้บ้านพร้อมที่ดินพร้อมด้วยรถเก๋งพร้อมด้วยคนขับและก็3คน
โอ้โห และตกลงทองยังแจกอยู่ไหมฮะ
ทองแจกอยู่แล้ว <laughs> แจกอยู่แล้ว คำพังเพยคำแรกนะครับ น้ำขึ้น
ก็แก้ผ้าโดดน้ำเลย ถูกต้อง
ถูกเตะสิ
ถามจริงๆนะครับเตะเด็กเสียอันเท่าไหร่ฮะ
ไม่เสียแล้วครับเสียภาพพจน์ น้ำขึ้น ให้รีบตัก ยามรักต้องไวไฟ
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
แสดงว่าคุณไม่ถูกข้อนี้ ข้อต่อไปคุณ JR นะครับ
ครับ
เอามันเลยนะบ้านเราไปได้ไงวะเนี่ยฮะ
เมื่อกี้ยายยังโขกไม่ได้ตามคิวตามคิว
ผมโขกได้
ตามคิว
โขกใหม่พี่
ยาแกว่ง
อย่าแกว่งไปเตะหมา
แม้ตอบไม่น่ามีข้าวผัดปูกินเลยอะ
ใส่น้ำมันพืชปรากฏไปไหนละ
ยาแกว่ง หาเสี้ยนคำที่ถูก
โอ้ ยเคยแม่เคยท่องอยู่แล้วเคยได้
คุณป้า
ไม่มีตังจะไปหาเสี้ยนเตอได้
มีที่มันเป็นตาปลา
ตาคุณป้าแล้วนะครับตาคุณป้าเอาเกะกะลงนะฮะ
ตาคุณป้า
ยาเข็นครก
มันจะเหนื่อย เอาละ
จะได้คะแนนกันไหมครับผู้แข่งขันเกม
ยาย ตอบไม่น่ามีลูกหลานเลี้ยงตอนแก่เลยอ่ะ
อย่าเข็นครกขึ้นภูเขา
อ๋อ
อย่าเข็นครกขึ้นภูเขา
ใครว่าหวาน
มันไม่เบา
มันจะหนักอก
วันจะดักออก ไอ้เกาะหมายถึงใครวะ
ถึงตาคุณพยาบาล
ค่ะ
คุณให้เลือกฮะจะเอาป้ายไหนฮะ
โอ้ที่เขาให้เลือกที่พวกเราไม่เลือกเลย
อ้าวนี่คณะผมอ่ะ
อ๋อคณะ
รู้มั่งว่าคณะใครคณะใครนะพี่นะ
แล้วแกคณะเขาเหรอ
ตระกูล
อ๋อ
อันนี้ครับพี่
อันนี้นะครับคุณเลือกอันนี้งั้นผมทายอันนี้กันแล้วกัน ผมจะไม่ทายที่คุณเลือกนะฮะผมทายที่คุณไม่เลือกตั้งใจฟังนะครับ
ได้ครับ ค่ะ
รูปหล่อนะ เราเล่น
นี่แต่เข้ากันนะสีเสื้อกับสีเปลือกตาเป็นสีเดียวกันเลยนี่เป็นไงข้างหลังมีเชียงใหม่สักหน่อยละมึงเอ้ยแต่ไม่พี่โน้ตถ่ายรูปต้องใช้กล้องใหญ่
ทำไมอ่ะ
กล้องเล็กจะเห็นแต่ปาก
ไม่ใช่ ไอ้สิงห์ขนองนะ
แหมคำตั้งนานไม่มีใครส่งมุก
มันงับเอางับเอา
นะครับ
ได้ค่ะ
มันเป็นคำพังเพยนะ
ทีมเดียวกัน
ดูวัว
ไอ้ดู
ดูวัวโอ้ยคำนี้เคยพูดเป็นประจำเลยคุณพ่อคุณแม่สอนมาแต่เด็กๆเลยนี่นะถ้าต่อไป
เดี๋ยวคุณเคยเป็นเด็กนะฮะ
คนมันก็ต้องเป็นเด็กมาก่อนใครจะออกมาแก่เลยล่ะ
ผมยังเคยกล่อมเขาเลย
เหรอ
โยกเยกเอ้ย ก็มึงเล่นสิงห์ขนองนานี่
ดูวัวให้ดูที่หาง ถ้าดูคนงามๆดูถั่วแล้ว
ถูกต้องครับ 70,000 คะแนนครับ
นี่เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์เลยนะ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยตอบผิดตลอดดังนั้นข้อนี้ถั่วและตอบถูกคะแนนจึงโมฆะหมดเลยรอบนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยนะครับ
นี่ของรางวัลรู้สึกจะไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
จะรับเงินละสิใคร โอ้ฉันจำอะไรไม่ได้ผมคนบ้า